สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป การทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ในบ่อปูนในวงบ่อซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบ เซนครับผม สืบเนื่องมาจากผมได้รับความอนุเคราะห์จากพี่จากน้องที่เพิ่นเลี้ยงหอยเชอรี่อยู่เชอรี่สีทองอยู่นะครับ เพิ่นว่าอ่ามันเป็นหอยที่เนื้อแน่น เนื้อเต็ม แล้วก็กรอบบ่เหนียวนะครับ ขนาดกำลังเหมาะนะครับ ให้เอามาทดลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ <coughs> ในพื้นที่ของผมมันมีหอยหลายอยู่แล้วครับ ผมก็เลยบ่อยากให้มันเอาไปปนกันนะครับ ตามธรรมชาติที่อยู่ในสระปลาในบ่อปลาในนาข้าวผมมีหอยอยู่แล้วหลายอยู่แล้ว ก็เลยบ่อยากให้เอาไปปนกัน ก็เลยมาสะดุดเอาที่วงบ่อซีเมนต์ตรงนี้ วงบ่อซีเมนต์ตรงนี้ เดิมเป็นอ่าบ่อให้น้ำแพะครับ เป็นบ่อให้น้ำแพะ แพะก็มีหม่องกินหลายอยู่ดอก ก็เลย มันมีอยู่สามบ่อครับ มีอยู่สามบ่อ สามบ่อ ได้ลูกพันธุ์มาประมาณเศร้าหน่วยนี่แหละ ก็เลยเอา เอา เอาลงหม่องเลี้ยงหม่องนี้นะครับ อาหารที่ให้ผมยังให้เป็น เป็นผักบุ้งอยู่ครับ ยังให้เป็นพืชอยู่เนาะ โดยให้หัวอาหารนะครับ หลังจากเลี้ยงผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้หอยก็เริ่มออกแม่ออกลูกหลายแล้วครับ ครับ ใช้เบิ่งมีหลายขนาดครับ นี่ลูกหอยเชอรี่ทั้งนั้นครับ มีเศษผักเศษจังซี้ผมก็ถิ่มลงครับบ่เอาไปเผาไฟนะครับ ถิ่มลงเดี๋ยวให้มันเน่าเปื่อยเพิ่นก็สิได้เป็น ได้เป็นอาหารของหอยต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งขนาดแม่พันธุ์ครับ นี่คือขนาดแม่พันธุ์ของเพิ่นครับ นะครับ หน้าเพิ่นสิเต็ม สีเพิ่นสิเป็นสีทอง หัวเป็นสีทองนะครับ ในขณะที่เพิ่นผสมพันธุ์กัน ลูกเพิ่นก็เต็มอยู่คือกัน <laughs> ในขณะที่เพิ่นผสมพันธุ์กัน ลูกเพิ่นก็เต็มนะครับ ไข่อยู่ตลอดครับ ไข่อยู่ตลอดเลยนะครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าเต็มนะ เนื้อเพิ่นเต็ม ลูกเพิ่นเต็มปากเลย มีการไข่อยู่ตลอด ในบ่อนี้ผมบ่ได้มีปลาครับ ก็เลย ก็เลยน่าจะดีครับ เพราะว่าบ่มีปลามากิน มากินลูกหอย นะครับ อันนี้อันนี้บ่ได้ผสมพันธุ์ เห็นบ่ครับเต็มเลยครับ นี่ขนาดบ่มีหัวอาหารเด้ครับ แนวทางนะครับเนาะ ผมมาเห็นการแพร่ขยายพันธุ์ของเพิ่นแล้วก็ เดี๋ยวนี้ผมยังยังบ่ทันได้ เอ่อขุน ยังบ่ทันได้ขุนลูกเพิ่นว่า หลังจากที่เรา อ่าให้เพิ่นขยายพันธุ์แล้ว เราขุนมันสิใช้เวลาในการเลี้ยงกว่าสิ เป็นแม่พันธุ์หรือเอ่อเป็น หอยที่พร้อมบริโภคมันสิใช้เวลาหลายปานใด นะครับก็จั่งสิมาคำนวณ เอ่อ ความน่าจะเลี้ยง คำนวณต้นทุนคำนวณ ทุกสิ่งทุกอย่าง มาหักลบกันว่า เราใช้เวลาในการเลี้ยงเท่าใด นะครับ แล้วก็ราคาในท้องที่เพิ่น ซื้อขายกันอยู่ที่เท่าใดนะครับ แต่มีมีบ่อนี้บ่อนี้ที่ที่ ลูกค่อนข้างจะใหญ่กว่าแล้วครับ นะครับ <coughs> บ่อนี้ลูกจะค่อนข้างจะใหญ่กว่าแล้ว นะครับ มันขนาดครับ น้อยๆก็เต็มเลยครับนะเห็นไหมครับ น้อยๆหัวก็เต็ม เต็มหมอกอกไม่แกก อ่าสิบ่ปากกว้างๆคือกันกับหอยเชอรี่ ทั่วๆไปเนาะครับเนาะ แล้วก็หน่วยเพิ่นก็สิบ่บ่ได้ใหญ่ปานนั้นนะครับ แต่ถ้าหอยแบบนี้อยู่ในธรรมชาติ ลูกหอยกว่าสิใหญ่ขึ้นมากว่าสิรอดขึ้นมาได้เป็นหอย ก็สิถูกศัตรูทางธรรมชาติ กินไปนะครับ สมมติว่าเพาะพันธุ์มา ไข่ละ สามร้อยก็สิเหลือบ่ถึงร้อยจังซี้ครับแต่ว่า ผมว่าเอาไว้ในวงบ่อนี่ โอกาสโอกาสที่สิ ที่สิรอด มันสิหลายกว่าครับ ก็เลยเลือกเอาไว้ในนี้ เดี๋ยวลองศึกษาไปนำกันครับผม นี่ครับ อันนี้แม่เพิ่นก็กำลัง ผสมพันธุ์กัน กำลังผสมพันธุ์กัน เบิ่งสีของ หัวเพิ่นแล้ว สีน่ากินครับ ผมเคยกินอยู่ครับเคยกินอยู่ หัวเพิ่นสิใหญ่กว่า หัวเพิ่นสิใหญ่กว่า กว่าหอย เชอรี่ตามธรรมชาตินะครับ นี่ขนาด ขนาดว่า บ่ทันได้ให้หัวอาหารเด้ครับ ยังบ่ทันได้ให้หัวอาหาร ถ้าให้หัวอาหารเข้าไปก็ ผมว่าขนาด ตัวของหอยก็จะอ้วนอ้วนกว่านี้หลายครับ มีใบไม้มีหยังผมก็ถิ่มลงนี่แหละครับ บ่อนี่บ่อนี่รู้สึกว่าแม่พันธุ์ มีแค่คู่เดียวครับ บ่อนี่ แม่พันธุ์มีแค่คู่เดียว มีแค่คู่เดียวที่เห็นนี่แหละ อืม แต่ก็ได้ลูกหลายครับ ไข่ออกมาอีกแล้ว นะครับนี่นี่ลูกเพิ่นลอย ไข่ออกมาอีกแล้ว ก็ศึกษาไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ ปกติก็มีแต่ปล่อยอยู่กับธรรมชาติล่ะครับบ่เคยได้เอามาเลี้ยงจั่งซี้จักเทื่อ เวลากินก็ไปเก็บเอาตามธรรมชาติ แต่ว่า อ่า อยาก ทดลองเลี้ยงในพื้นที่จำกัดเบิ่ง ทดลองให้อาหารเบิ่ง ว่า มันสิ คุ้มค่าการ เลี้ยงการดูแลของเราบ่นะครับ ก็มีตายคือกันครับ มีตายคือกัน น้อยๆแน่ๆก็ตายคือกัน ครับ สุดท้ายก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด ก็ สิเอาแนว เป็นสาระมาฝากพี่ตอนน้องเฮาอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับช่องของ สวนคุณวีนะครับ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ปะปนกันไปนะครับเนาะตาม วิถีชีวิตของเฮานี่ละ นะครับ บ่อยากปรุงแต่งนะครับ เป็นชีวิตของธรรมชาติธรรมชาติ สุดท้ายก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ